สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปวิดีโอคลิปนี้ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของใครบางคนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับคุณนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรหรือว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์เรามาดูจุดประสงค์เป้าหมายของเขากันดีกว่าว่า เขาต้องการจะแข่งขันกับคุณชิงดีชิงเด่นกับคุณเนี่ยนะคะ เกิดมาจากสาเหตุอะไร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วอร์ทนามีนกรกฎพิจิก เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมมาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีห้า สิบ ยี่สิบ สิบเก้า สอง ยี่สิบสอง สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ ลัคนาราศีไม่มีเป็นไร เรามาดูพลังงานของคนคนนี้กันดีกว่าว่า คนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับคุณเนี่ย เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรหรือเปล่า เขาเป็นใคร พลังงานของเขาเป็นใครนะคะ พลังงานของคนที่อยากจะชิงดีชิงเด่น แข่งขันกันกับคุณ จริงๆแล้วทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน <laughs> คือความมั่งคั่งความร่ำรวยและความสำเร็จนะคะ ด้วยการที่เหมือนกับว่าเรามีจุดประสงค์ในเรื่องของการเงินนะคะ การงานหรือว่าทรัพย์สมบัติเงินทองเนี่ยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของตัวเรา นะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะแข่งขันกับเรา แต่เขาจำเป็นต้องมีเหมือนเรา นะคะ ก็ อยู่ที่ทัศนคติความคิดของเราว่าเออเขาอะมาทำอะไรกับเราไหมนะคะ คิดอยากจะแข่งขันกับเราเนี่ยนะคะ ดูจุดประสงค์ก่อนนะคะ ห้า เจ็ด พลังงานของคนที่คิดอยากจะแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับคุณนะคะ เขาเป็นพลังงานแบบไหน แปดถ้วย อืม ถามว่าตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานของคนที่แบบหันหลังให้กันแล้วนะคะ เดินจากกันไปแล้ว หรือว่าเขากับคุณไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้ทำงานสถานที่เดียวกันนะ เขาเปลี่ยนสถานที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน และเขาก็เป็น The Magician เป็นพลังงานของคนที่เก่ง มีความรู้มีความสามารถนะคะ พูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ หรือว่าเป็นหมอดูพ่อมดแม่มด หรือว่าเป็นคนที่เก่งทำได้หลายอาชีพทำได้หลายอย่าง เป็นพลังงานของคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ แต่เขาก็เก่งนะ เออจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ เขาก็มีภาระหน้าที่ครอบครัวที่จะต้องรับผิดชอบนะ เขาต้องการความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ แล้วเขาก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงในเรื่องของอาชีพการงานเพื่อตัวเขาเองนะ จริงๆแล้วถ้ามองว่าเขาจะแข่งขันกับคุณไหม เขาไม่ได้แข่ง แต่เขาเหมือนกับว่าดิ้นรนเพื่อตัวเขาเอง เพื่อครอบครัวนะ เพื่อคนที่อยู่กับเขานะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบ เหมือนหน้าที่จะเจอวิบากกรรม นะคะ เกี่ยวกับ การเริ่มต้นนะคือมันเป็นเส้นทางชีวิตของเขาที่เขาจะต้องไปเจอความสำเร็จมากกว่าอยู่ที่นี่นะอยู่ที่การแข่งขันกับคุณเนี่ยคือแบบคุณอาจจะไม่ใช่คู่แข่งของเขานะคะแต่เขาจำเป็นที่จะต้องไปเปิดโลกทัศน์ไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลออนไลน์เขาอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์งานต่างประเทศเขาอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับ การใช้ความรู้ความสามารถนะสมองไอเดียความคิดที่มันมากกว่าการที่อยู่กับที่อะนะคะก็เลยน่าที่จะไม่ใช่คู่แข่งกับคุณแต่เขาจำเป็นที่ต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเขาเองนะคะการที่เขาเจอวิบากกรรมการที่เขาเจอคุณการที่เขาเจอบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะเป็นบททดสอบในชีวิตของเขาเพื่อการพัฒนาตัวเขาเอง นะคะถ้าบอกว่าเขาอยากจะแข่งกับคุณไหมเขาไม่ได้อยากจะแข่งนะคะแต่เขาต้องการที่จะมีการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปเติบโตเพื่อตัวเขาเอง นะคะเนี่ยไพ่เดอะจาเมนเขาก็ยังเจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตต่างๆนะคะไม่ว่าจะเจอสังคมที่ทำงานที่อยู่กับคุณหรือว่าคุณอาจจะเป็นวิบากกรรมส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาหรือว่านะคะตัวของเขาจะต้องไปเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากกว่านี้นะเพื่อเป็นการที่แบบพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของเขาเองนะคะนี่คือพลังงานของ เพื่อนสังคมคนใกล้ตัวคนที่คุณเคยรู้จักนะคะว่าเขาเนี่ยเฮ้ยเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียลอ่าเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นคนที่จะต้องเหมือนกับเออไปทำงานสถานที่อื่นนะคะแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใคร นะคะบางคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเนี่ยแล้วเขาอยากจะชนะคุณ สิ่งที่เขาจะต้องไปเจอนะคะพลังงานของเขาอันนี้เป็นพลังงานรวม รู้สึกว่าตัวของคุณน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถเป็นบททดสอบในชีวิตของเขานะใครคนนั้น ที่คุณถามถึงนั่นแหละนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะแต่ก็จะเป็นคนที่แบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องแข่งขันกับคุณแน่เลยแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้แข่งขันกับคุณนะคะเขาจะต้องไปเจอกับอะไรล่ะคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเนี่ย The Temperance Inverse เออการเปลี่ยนแปลง นะคะแต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนจากเดิมเลยเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องเจอ นะคะมันยังไม่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ และเขาก็ยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยในเรื่องของอิสรภาพ เขายังไม่สามารถที่จะเอาชนะเป้าหมายของเขาได้ นะคะเขายังทำต่อไปนะ แต่เขาก็เจอในเรื่องของการที่แบบเหมือน ถ้าแบบเขาเจอบททดสอบต่างๆมากมายเนี่ยนะคะจน สิ้นสุดในเรื่องของวิบากกรรมชีวิตของเขานะคะ จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ เอ่อ เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเอง ไม่มีใครไปโค่นล้มเขาได้ ไม่มีใครไปทำอะไรเขาได้นอกจากความคิด ความรู้สึก เอ่อ ความรู้สึกทัศนคติของเขาเอง คนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเนี่ยคือมันเหมือนกับว่า อ่า ความคิดลบๆ ความ toxic หรือว่าปัญหาบางอย่างมันเกิดขึ้นมาจากจิตใจของเขาเองนะคะ และใครบางคนที่คิดอยากจะแข่งขัน และก็เอาชนะคุณเนี่ย สิ่งที่เขา มีความรู้สึกความคิดแบบนั้นก็คือ สังคมเพื่อนนะคะ ที่เหมือนกับว่าชื่นชมสรรเสริญยกย่องคุณมากกว่าเขา นะคะ หรือว่าคุณมีความสุข คุณมีความอบอุ่นมากกว่าเขา คุณมีในสิ่งที่เขาไม่มี นะคะ คุณมีเพื่อนมีสังคมที่ดีในขณะที่เขาไม่มีใคร ทั้งๆที่เพื่อนๆสังคมอยู่รายล้อมตัวเขา แต่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ตัวคนเดียว นะคะ เขาจึงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเขาเอง นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เออ เออ คนคนนี้มีความรู้สึกเหมือน ตัวของคุณเนี่ยโดดเด่นกว่าเขา มีเพื่อน มีสังคมที่ดีในขณะที่เขาไม่มี ในขณะที่เขาแบบมีเพื่อนรายล้อมนะ แต่ทุกคนไม่ได้มีความหวังดีกับเขาเลย ก็เลยเป็นเหตุทำให้ตัวของเขาดูแบบต้องก้าวหน้า ต้องมีความเจริญก้าวหน้านะคะ มากกว่าคนอื่นๆ ถ้าแบบสูงต้องสูงให้สุดอารมณ์นี้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของคนที่มีอีโก้คือต้องเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เอาชนะคุณด้วยนะคะ <coughs> ใครบางคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณแล้วก็เอาชนะคุณ ตั้งดาบใส่ ตั้งแง่ใส่คุณเลยนะคะ ตั้งแง่ใส่คุณในรูปแบบของการที่คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละ เขามองนะ เขามองว่าคุณมีทั้งโอกาส มีทั้งครอบครัวที่ดี มีความรู้ มีความสามารถนะ มีคนที่รักคุณ นะ มีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีอาชีพการงานนะคะ ที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ย เหมือนมีความได้รับความเคารพยกย่องจากเพื่อนจากสังคม และนะเพื่อนก็พูดถึงคุณในรูปแบบของการที่แบบชื่นชมสรรเสริญยกย่องอะไรเงี้ย เขาก็เลยอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง เขาอยากมีแบบนั้นบ้าง นะคะ ก็เลยมีความคิดที่อยากจะผลักดันตัวเอง ให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันกับคุณนะคะ เป็นพลังงานเหมือนสังคมเก่าเพื่อนเก่านะคะ คนรู้จักเก่าๆ และเขาที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเพราะ เจ็ดดาบตรงนี้มันเป็น เป็นความที่แบบมีความเจ้าเล่ห์อยู่ในตัวเอง ที่รู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จมากกว่าเขาแล้ว เขา ทำไม่ได้นะคะ ในความที่เขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับโอกาสวาสนาของเขาเนี่ย คือเขาบอกว่าเออฉันก็เป็นคนดีอ่ะ ฉันก็เป็นคนที่ดูแลครอบครัว เออสร้างบุญสร้างกุศล แต่ทำไมฉันถึง ถึงไม่มีความสำเร็จนะคะ หรือว่าถ้าทำอาชีพเดียวกันกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหมอดูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เขารู้สึกว่าในพื้นที่ที่เขาอยู่ ที่ที่มีคุณด้วย เขาเปรียบเทียบตัวเขาเองอะนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่โด่งดังล่ะ เออ มันเป็นเพราะอะไร ก็ถ้าบอกว่าในระบบโหราศาสตร์ก็จะบอก เอ้ย ดวงวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดอะไรเงี้ย เวลาตกฟาก ผูกดวงแล้วก็เป็นคนพื้นดวงชะตาโชคไม่ดีอะนะคะ ก็บอกว่าโชคชะตา ก็กำหนดให้แต่ละคนเป็นแบบนั้น แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ คนเราอ่ะมันก็โทษแต่โชคชะตาอย่างเดียวไง มันไม่รู้จักดิ้นรน ไม่รู้จักขวนขวาย ก็โทษแต่โชคชะตา ก็โชคชะตากำหนดให้ฉันมาจน ก็โชคชะตากำหนดมาให้ฉันเป็นแบบเนี้ย ได้แค่เนี้ย อยู่แค่เนี้ยนะคะ โดยที่แบบไม่คิดจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง ก็เลยทำให้เขาต้องจมปักอยู่กับความทุกข์ อยู่กับปัญหา อยู่กับอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นเพราะโชคชะตานะคะ ซึ่งเขาเนี่ยคือเหมือนกับอ่ามีการโทษโชคชะตามาตลอด หรือว่ามีการโทษว่าตัวเองไม่เก่งนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีความไม่สำเร็จในสิ่งที่เขาพยายามไม่สุดนะคะ แต่บางทีมันก็บอกไม่ได้เนาะ เพราะว่าพื้นดวงชะตาแต่ละคนที่ดวงดาวดีๆหน่อย ดาวพฤหัสบดี ดาวอาทิตย์ ดาวพุธอะไรเงี้ยนะคะ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงคุณงามความดีนะคะ เออ ความรู้ความสามารถ โอกาสนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ถ้าไม่มีคนสนับสนุน เราก็ไม่ได้มีโอกาสดีๆ ดาวพุธหมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารสมอง ไอเดียความคิด ถ้าดาวพุธนะ ตกวินาศมรณะอรินะ ก็สมองไม่ดี <laughs> โง่นะคะ นี่คือประมาณที่แบบว่าเฮ้ยในพื้นดวงชะตาแต่ละคนนะมันมีความที่แบบโดดเด่นแตกต่างกันไป ฉะนั้นต้องไปตรวจดวงชะตานะคะว่าเรามีความด้อยอะไร แล้วเราจะดึงศักยภาพอะไรของเราออกมาใช้นะคะ แต่ถ้าแบบในไพ่พลังงานรวมเนี่ยมันจะหมายถึงความรู้สึกความนึกคิด ความนึกคิดซะส่วนใหญ่ก็เลยทำให้คนคนนี้ที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณมักที่จะเป็นคนที่รอคอยวาสนา รอคอยโอกาสนะคะ ไม่ค่อยที่จะลงมือทำสักเท่าไหร่ แล้วก็โทษฟ้าดินโทษโชคชะตานะคะ คนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเขา นะจะทำอะไรนะกับการที่แบบอยากจะเอาชนะคุณ คือเป็นคนมุทะลุเนาะนะคะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจมุทะลุพยายามที่จะแสดงออกว่าอ่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันเหมือนกับ ทุกคนต้องชอบอ่ะเออทุกคนต้องชอบ ทุกคนต้องฟังแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยอย่างเป็นหมอดูเนี่ยนะคะบางทีทุกคนต้องชอบ นะแต่ก็ต้องยอมแพ้ เอ ไอ เหมือนกันเนาะนะคะในการทำคลิปนะคะเพราะว่าระบบอะนะมันก็ต้องมีการยิงแอดนะคะเราก็ต้องยอมแพ้ในส่วนตรงนั้น นะแต่ถ้าแบบเราไม่มีศักยภาพศักยภาพพอในการที่จะไปยิงแอดแข่งเขาเราก็ต้องยอมแต่เราก็รับเอาตรงที่มีลูกดวง นะคะที่เขาแบบเออชอบฟังเรานะเป็น เอฟ ซี เราแล้วก็รักษาตรงนั้นไว้แต่ถ้าเป็นการยิงแอดหรือว่าการแข่งขันกับ เอ ไอ กับระบบเนี่ยยอมแพ้เลย นะคะ ฉะนั้นคนคนนี้ก็เลยมีความรู้สึกที่เพียรพยายามที่แบบในสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาต้องได้รับผลตอบแทนมากๆต้องมีคนรักเขาต้องมีคนเมตตาเขาเชื่อฟังเขาคำพูดของเขา นะโดยที่ไม่ไม่ปรับปรุงตัวเองสักเท่าไหร่นะคะเอออาจจะเหมือนกับว่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปแล้วคิดว่าคนอื่นเขาจะชื่นชมเรานะแล้วก็มาคิดแข่งขันกับคุณในขณะที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เออชอบช่วยเหลือชอบทำบุญมีน้ำจิตน้ำใจกับคนอื่น แต่เขาคนนี้ไม่เคยเลย ไม่เคยจะช่วยเหลือเพื่อนเลยสังคมแต่คาดหวังคาดหวัง คำพูดดีๆคาดหวังความรู้สึกดีๆจากเพื่อนก็ไม่ได้ นะคะและคนคนนี้ที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณ เป็นคนที่อยากจะเหมือนกับว่า อยากจะพูดหรือว่าอยากจะทำ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ ทำให้คุณ ท้อแท้ นะกับความสามารถของตัวเองอะทำให้คุณไม่มั่นใจกับตัวเองทำให้คุณแบบไม่เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเองด้อยค่าคุณ นะคนคนนี้จะชอบด้อยค่าคนอื่นหรือว่าด้อยค่าคนที่มีความรู้ความสามารถมากกว่า แต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นผล ต่อคุณนะเพราะคุณน่าที่จะมีการแยกแยะออกนะคะเออจะแข่งขันอะไรคือ แข่งในเรื่องของอย่างอื่นได้นะอย่างการลงทุนอะไรเนี่ยนะคะแข่งได้ แต่ถ้าแข่งในเรื่องของจิตใจความมั่นคงในด้านของจิตใจของคุณแข่งไม่ได้เพราะคุณเป็นคนที่มั่นคงและก็มั่นใจในตัวเอง นะในความดีในความถูกต้อง นะฉะนั้นไอ้คนที่แบบคิดจะมาแข่งขันกับคุณเนี่ยคือต้องวางแผนระยะยาวอะนะคะ คือแบบคือเล่นแล้วเล่นอีกอะเล่น นะทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเพื่อที่จะขัดขวางคุณเนาะก็คิดอยากจะแข่งขันนะทุกวิถีทางแหละ และนะคนคนนี้คนที่คิดอยากจะแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นกับคุณเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเขาจะเป็นยังไงอะนะคะก็อยู่นิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของเขาจมอยู่กับ The Devil อะพลังงาน toxic นะคะเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมา นะมันมันอยู่ที่ความคิดของเขาเลยว่าเออเขาจะตื่นรู้ได้ยังไง เขาจะรู้คำตอบด้วยตัวเองได้ยังไงว่า ความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่เขาสร้างขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปก่อกวนระรานคนอื่นแข่งขันคนอื่นพูดจาดูถูกคนอื่นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคนที่ได้รับผลกรรมมาคือเขาเพราะสิ่งต่างๆมันจะเรียกว่าโชคชะตาสะท้อนย้อนกลับแน่นอนนะคะเขาต้องตื่นรู้ด้วยตัวเองเขาต้องพัฒนาด้วยตัวเองเขาต้องรู้นะในสิ่งที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้ชนะนะคะจิตใจที่มันหม่นหมองของตัวเขาเองนะคะไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปบอกไปสอนไปสั่งเขาได้เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ ไม่เชื่อคนอื่นเชื่อตัวเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อเอาแต่ใจ มีพลังงานของความคิดทัศนคติความเป็นเด็กนะคะท้ายที่สุดแล้วเขาจะเป็นยังไงอะ The World นะคะเอ่อสิ่งต่างๆสิ่งดีๆมันอาจจะแตกสลายหรือว่ามันอาจจะเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาสดีๆหรือว่าสิ่งดีๆแม้จะมีผู้คนแม้จะมีคนที่เขาหวังดีเนี่ยมาแนะนำมาบอกนะคะมาสอนเขามาให้โอกาสเขาเขาก็ไม่สามารถที่จะรับโอกาสดีๆสิ่งดีๆนั้นนั้นได้แตกต่างจากคุณมากๆ เขาเหมือนกับหาคำตอบมาโต้แย้งกับคุณตลอดอ่ะ คุณเนี่ยมักที่จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นโอกาสนะเป็นสิ่งดีๆเป็นความสำเร็จโดยคุณที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของประสบการณ์ความผิดพลาดนะความผิดหวังความล้มเหลวนะคะการถูกเหมือนกับคำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจแล้วก็นำคำพูดเหล่านั้นนะคะมาพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะสร้างความมั่นคง สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองเป็นมันเป็นโอกาสอะทุกทุกปัญหานะคือโอกาสของคุณนะทุกอุปสรรคนะคือโอกาสของคุณคือบททดสอบที่ทำให้คุณเข้มแข็งและกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆแล้วก็กลายเป็นผลงานมานี่คือพลังงานของคุณซึ่งแตกต่างจากคนที่คิดแข่งขันกับคุณมากๆเขาจะโทษตัวของคุณตลอดเลยว่าคุณก็เก่งอ่ะนะคุณก็แบบเป็นลูกรักจักรวาลคุณอ่ะเป็นคนแบบมีพรสวรรค์นะคุณเป็นคนที่เหมือนกับได้รับโอกาสดีๆนะคะคือสิ่งตรงเนี้ยบางทีมันมันไม่ได้เหมือนกับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันเกิดมาจากนะคะบทเรียนบางอย่างที่อาจจะปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์เราให้มีความพัฒนาให้มีความอยากนะคะอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังก็สร้างเองทำเองนะคะแต่บททดสอบคือมันเป็นการที่เหมือนกับว่า ถูกวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตนะคะบีบเค้นนะคะบังคับให้เรามาเจอเส้นทางของความสำเร็จ นะ แต่ไอ้คนที่แบบเหมือนอยากจะแข่งขันกับคุณน่ะ ก็คิดอยู่เสมอแหละว่าคุณก็เก่งแล้วอะ คุณประสบความสำเร็จแล้ว แต่เขาไม่เคยเห็นในช่วงระยะเวลาระยะทางที่คุณเดินผ่านไปเจออุปสรรคนะคะ ไม่เคยเห็นว่าคุณเจออุปสรรค ไม่เคยเห็นว่าคุณเจอปัญหาต่างๆนะคะ ยืนนิ่ง ยืนมองคุณอยู่เฉยๆ แต่ตัวเขาเองไม่ทำอะไรเลย ก็เลยไม่เกิดความสำเร็จนะคะ ก็คิดจะแข่งขันอยู่ตลอด จะเอาชนะอยู่ตลอดอะนะคะ แต่มาแข่งขันกับคนที่เข้มแข็ง แข่งขันกับคนที่ผ่านบททดสอบมาเยอะแยะมากมาย มันแข่งไม่ได้เพราะว่าจิตใจเขาหลอมเป็นเหล็กนะคะ จิตใจเขาเข้มแข็งมาก ฉะนั้นนะก็ไม่สามารถที่จะโค่นล้มพลังงานของคุณได้นั่นเองนะ แตกต่างกันมากๆสำหรับคนที่คิดจะแข่งขันกับคุณไม่มีทางเอาชนะคุณได้นะคะ กด subscribe ไลค์ แชร์ รับเอาพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ